โอเคทุกคนสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะเอา รถอีแต๊กมาตัดหญ้าทางรถไฟอีกแล้วครับผมแม่ตัดบ่อยซะเหลือเกินนะครับผมมา กดตัวพีขึ้นมาครับผม เลือกซื้อรถอีแต๊กนะกันที่กงครับเอาละเดี๋ยวเราซื้อรถอีแต๊กกันเลยแน่นอนครับว่าถ้าจะเอาอีแต๊กไปตัดไม้ต้องมีอีแต๊กครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเราจะใช้เป็นคันไหนนะครับผมแน่นอนก็ต้องเป็นรถคันนี้แน่นอนครับผมเพราะว่าอะไรครับเราจะไป ตัดหญ้านะครับผมนี่เลยเราผมก็จะไปตัดหญ้าแล้วกันนะครับผมครับ เอาเป็นสีแบบว่าสีเหลืองๆหน่อยล่ะกัน พูดอะไรของผมเนี่ยโอ้โหอย่าบ้าอย่าบ้า โอเคเดี๋ยวเราซื้อไปเลยละกันน้องท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ ซื้อคันเดียวพอแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นแบบว่า รถพ่วงนะครับผมอุ้ยไม่ใช่รถพ่วงรถย้ายนะครับผมแน่ เดี๋ยวหารถย้ายก่อนละกันคันนี้ย้ายได้เปล่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หรือว่าจะเอาคันนี้ดีหรอ หรือว่าจะคันนี้ดีหรอ คันไหนดีหรอ เป็นอะไรวะเนี่ย เอานี้ดีก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเค คุณผู้ชมชอบคันนี้หรือเปล่าครับเนี่ย โอเคครับผมก็สีเหลืองแรงฤทธิ์ไม่ใช่เหลืองอลามนะครับผม เหลืองอลามงามแท้ลายตะเลิงนะครับที่ครับ กดตัว P เอ้ยกด Enter ไปแล้วจากนั้นเราเอารถไถนะครับทุกคนครับ วันนี้จะใช้เป็นรถไถคันไหนดีเอาคุณปู่ดีไหม เอ้ยไม่ใช่คุณปู่เอาคุณปู่ดีไหม ล้อเล็กๆอย่างนี้ ทำไมลายมัน เป็นอย่างนี้วะอุ้ยเอาล้อเดียวล้อเดียว นี่คืออะไรครับเนี่ย สีครับผมสามารถเลือกสีได้นะครับที่ผมครับเลือกสีได้นะครับผมโอ้ยสีเข้มกันเลยสีเข้มกันเลย คือผมไม่รู้นะว่าผมได้คันนี้มาจากไหนผมลืมนะที่ยงครับ ผมลืมครับผม เดี๋ยวเอา ผานไปด้วยเนาะเป็นผานคูโบต้าแล้วกันนะครับทุกคนครับ คูโบต้าต้องเป็นตัวเคนี่ว่ามันเลยยังวะ นี่ไง ไหนวะโกเปโก้นี่ไงคูโบต้านี่ไง นี่ไงผาน นี่ผานแบบว่าสีส้มๆไหมสีเหลืองๆโอเค โอ้โหเสียง เสียงโอเคนะ เฮ้ย เฮ้ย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 เสียงมันโอเคจัดเลยอ่ะ เสียงโอเคชิบหายเลยผมอย่างชอบนะเสียงแบบนี้อ่ะ ไหนดูซิว่าติ๊กอะไรได้บ้างโอ้โห เพียบเลยท่านผู้ชมเอ้ย ติ๊กได้เพียบอ่ะโอ้โหไม่แน่ใจว่าจะ กดได้จริงๆหรือเปล่าไหนดูดิ โอ้โห ถึงมองนานๆตาจะบอดแต่ถ้าตาผมไม่พลาดน่าจะเป็นหลอดซีนอนโอ้โห กดยากเกิน เฮ้ยเฮ้ยอย่าค้างดิ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเอารถอีแท็ก ขึ้นรถกันเลยเดี๋ยวเราจะไปตัดหญ้ากันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยนี่เลย ตอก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 เอ้าทำไมมันเป็นล้อคู่อ่ะเฮ้ย ไม่ใช่ดิเอาล้อเดียวพี่จะมาเอาล้อคู่ให้ผมได้ไงเนี่ยโอ้โหผมไม่ได้เอาล้อคู่สักหน่อย แล้วมันอยู่โหมดไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไง ผมจะเอาล้อเดียวแล้วมันไปเอาล้อคู่ให้เราตั้งแต่ตอนไหนวะผมงงยิ่งเลย เราเลือกล้อคู่แต่เรา <laughs> ผมเลือกผิดไงท่านผู้ชมผมไม่ได้ดูนะผมไม่ได้สังเกตเลยตอนนั้นอ่ะอ๋อ ไอ้บ้า ไปเลือกล้อคู่ทำไมวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยอันนี้สีดำ ข้างหลังเนี่ยสีเหลืองโอเค อ๋อนี่ไงผมติ๊กเนี่ย โอเคอย่าไปหาเลือกล้อคู่อีกนะลูกพี่เด้อ ไปครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวไปตัดหญ้าอีกเช่นเคยนะครับผม ตัดหญ้าอีกเช่นเคยข้างล่างนี่มันเป็นโซ่หรือเปล่าวะใช่ปะที่เป็นโซ่ใช่ปะ อ๋อเป็นใบมีดเลยนี่หว่าแต่ว่าใบมีดแบบ ใบมีดเลยนะครับแต่ว่าไม่รู้คมหรือเปล่า โอ้โหรถก็เหลือง ตัวลากก็เหลืองแหมจริงๆเลยเชียว ไปครับทุกคนนะครับวันนี้เดินทางไกลกันนิดนึงนะครับผม ใส่เกียร์ไหมเนี่ยลูกพี่ ใส่เกียร์หน่อยก็ได้หรอ โอ้ โห วันนี้เดินทางกันประมาณ น่าจะเกือบ20 กิโลนะครับทุกคนครับโอ้โหนี่เลยครับเป้าหมายของเราคือถนนเส้นนี้ครับทุกคน โอ้โหไกลชิบหายเลยทุกผู้ชมเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแต่มันวิ่งเร็วอยู่นะ มันวิ่งเร็วมากเลยนะ อ๋อวิ่งมาเส้นนี้อ่อมเนื้ออ่อมไก่อ่อมปูเฮ้ยมาอ่อมอะไรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราต้องไปเลี้ยวโอ้ เอาติดอีกแล้ว โอ้โหเสียเวลาไหมนี่มันเสียเวลาไหมเนี่ยลูกพี่ แปนปันแปนเสียงโคตรลั่นอ่ะ โอ้โหดูดิโคตรสมจริงอ่ะท่านผู้ชมเอ้ย ถ้าเป็นฟอร์ดนี่เฮ้ยจะสุดยอดมากเลยเนาะ เดี๋ยวผมวิ่งไปแล้วก็ดูทางไปเรื่อยนะครับผมว่าเราจะไปเส้นไหนดีคือมันไปได้หลายเส้นมากอ่ะท่านผู้ชม เราเอางี้เดี๋ยวเราผมพาวิ่งเข้าป่าเดี๋ยวว่าพาวิ่งเส้นนี้แล้วกันนะเดี๋ยวพาวิ่งเข้าป่าไป วิ่งในป่าเราจะได้แบบเป็นธรรมชาตินะครับผม ธรรมชาติลงโทษนะครับผม เฮ้ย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  เปลี่ยนเกียร์ดิลูกพี่ โอ้ยมันไม่เปลี่ยนเกียร์เลยอ่ะโอ้โหอะไรวะ เปลี่ยนเกียร์หน่อยเปลี่ยนเกียร์หน่อย โอ้โหอะไรเนี่ยลูกพี่เอ้ย โอ้ใครไม่จะไปรู้ว่าจะอืดขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> ดีแล้วมันเคลื่อนไหวเนี่ย เปลี่ยนเกียร์หน่อยเออมีกีมีไฟเหลืองเลยท่านผู้ชม เปลี่ยนเกียร์หน่อยเปลี่ยนเกียร์หน่อยโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหไปดิไปดิ แบบนี้ซื้อมานะครับทุกคนนะ DLC ราคา520 บาทนะครับผม โอเค ดูก่อนนะว่าเราจะไปทางไหนตรงไปนะครับผม ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายโอเค ไปครับทุกคนนะครับโอ้โหหนทางอีกยาวไกลครับผม ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหม ลงเนินเนี่ยเร็วจังนะไอ้ขึ้นเนินเนี่ยช้าชิบหาย มันโทษเอ้ย โอ้เดี๋ยวนี้เป็นทางรถไฟ ทางใหม่นะครับทุกคนเดี๋ยวก็ได้มาตัดหญ้าแล้วนะครับผม อีกไม่นานเกินเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ทำการเลี้ยวทางนี้นะครับผม เลี้ยวซ้ายเนาะ ยู แล้วก็ทำการขึ้นเนินนี่ไม่รู้ขึ้นไหวหรือเปล่านะ โอ้โหเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ ตามจริงตรงไปก็ได้นะครับ อ๋อโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวผมว่าเราตรงไปดีกว่า ตรงไปได้เหรอวะ ไม่ได้ก็ต้องได้เหรอวะ ตรงไปก็ได้ตรงไปก็ได้นี่ไงตรงไปก็ได้ โอ้โห อันนี้ข้างบนเป็นสะพานนะครับทุกคน แต่ผมว่าทางนี้มันไม่ชันเท่าทางนั้นน่ะเนาะ โอ้โหทำไมรถเราอืดอย่างนี้วะเนี่ย ท่านผู้ชม รถเราอืดชิบหายเลยเนาะ โอ้โหเฮ้ยพี่เร่งหน่อยดี ถ้าเราเร่งขึ้นเนินมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย ฮะ เอาแล้วผมไม่ได้กด apply อีกโอ้ เร่งหน่อยเร่งหน่อย ไม่ใช่ว่าแบบ ขับอย่างเดียวไม่เร่งเลยโอ้โหมันจะไหวเลยแบบนี้ มาโถเดี๋ยวปทุ่มไปโพเดียม เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับผม ค่อยๆเบรกนะครับค่อยๆเบรกลงไปนะครับทุกคน โอ้โหลึกชิบหายเลย โอเคครับไปครับผมแหมทางมันโหดดีจริงๆเว้ย โอ้มันน่ามาแยกมากเลยเนาะเนี่ยไอ้พวกนี้น่าแยกมากเลยแยกได้หมดเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมแยกคือแยกได้หมดเลยเนี่ย เฮ้ยทำไมมันไม่เร่งให้เราเลยอ่ะ โอ้ รถแม่งอืดชิบหายเลย โอ้โหอืดมากอ่ะ โอ้โหจะดับแหล่ไม่ดับแหล่เนี่ยลูกพี่เอ้ย มาตรงนี้แล้วก็โอ้โหเราจะอ้อมไปนู่นเลยเหรอวะเอาอ้อมไปนู่นก็ได้นะได้เหมือนกัน ตรงไปก็ได้ได้เหมือนกันครับผมมันคือทางมันไปได้หมดเลย ตรงไปก็ได้โอเคเดี๋ยวเราตรงไปเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยหินพวกเนี้ยแยกได้หมดเลยครับผมที่เราเห็นเนี่ยแยกทำลายได้หมดครับผม ทำลายหมดแมปพี่ก็ได้นะครับผม โอ้โห โอ้โหแล้วดูสภาพทาง โอ้โห ไหวปะเนี่ย โอ้ไม่น่าเอาคุณปู่มาเลย โอ้ยไหวปะดิคุณปู่ แล้วมันใส่เกียร์อะไรให้เราเนี่ย ฮะ มันใส่เกียร์อะไรให้เราเนี่ยมันเปลี่ยนเกียร์ได้ปะ โอ้มันใส่ไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ก็ไม่ได้ โอ้ใส่เกียร์ดีไอ้บ้า ใส่เกียร์ดี โอ้เป็นเกียร์ออโต้นะครับมันใส่เกียร์ออโต้นะครับผม โอ้โหรถไถเกียร์ออโต้ท่านผู้ชม โอ้โหเหลือจะเชื่อ โอ้โหเหลือจะเชื่อท่านผู้ชมตื่นดึงอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหดูผมหมุนพวงมาลัยเดี๋ยวโอ้โหใครมันจะไปหมุนเร็วขนาดนี้วะลูกพี่เอ้ย แล้วดูข้างนอกหมุนแค่ครึ่งรอบเองนะ เอาเฮ้ยแล้วไปเอานั้นลงทำไมอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวเราวิ่งตรงยาวเลยนะครับทุกคนครับ เราจะวิ่งย้อนกลับก็ได้นะแต่ว่าความหมายเท่ากันอะ โอ้โหถ้าโอ้โหวิ่งย้อนกลับก็ขึ้นเนินไปอีก อันนี้น่าคิดว่าน่าจะลงเนินยาวๆครับผมไปครับทุกผู้ชมครับ กว่าจะได้ไถกว่าจะ ได้ตัดหญ้าดูนะเห็นไอ้นั่นละเห็นถนนละ ไม่นานไม่นานเฮ้ยสูงชิบหายเลยผมขึ้นมาได้ไงครับเนี่ย ผมขึ้นมาได้ยังไงครับเนี่ย โอ้โหไปครับ แทนที่ขึ้นเนินมันจะเร่งแรงๆเนาะแต่ที่ขึ้นเนินแม่งอืดชิบหายดูดิ เนินแค่นี้เองนะเนี่ย โอ้แล้ววิ่ง4ล้อซะด้วยนะ4x4นะไม่ใช่2x2นะ เห็นล้อหน้าเล็กๆแบบนี้ไม่ใช่นะครับ โอ้โหแล้วเนินข้างหน้าอีกโอ้โห ตะเลินแล้วลูกพี่เอ้ย โอ้โหเราต้องเลี้ยวนะครับผมแล้วเราต้องมาลงซอยนี้นะครับทุกคนนะครับนี่ซอยนี้ โอเคแล้วถึงจะมาลงถึง ตรงทางรถไฟได้สีดำๆนี่คือทางรถไฟนะครับผม โอ้โห โอ้โหเจ็บหนัก เจ็บจี๊ดโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมผ่านเนินตรงนี้ให้ได้ก่อนโอเคตัดโอ้โหแม่งบ้าบอชิบหายเลย กว่าจะผ่านเนินนั้นมาได้อะ โอ้โหบ้าบอชิบหายเลย โอ้โห เนินบ้าบออะไรครับเนี่ย รถไถคุณปู่ไม่ค่อยแรงเลยนะทุกคนครับ ว่าแต่ว่าผมยังไม่เคยเอาไปไถนาเลยนะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู นะครับผม เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวานะครับผม เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เอ๊ะมันเป็นทางหลักนี่หว่า อ๋อทางหลักที่มาต้องมาฝั่งนู้นโอเค เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายลงตรงนี้นะครับ เราใกล้ถึงแล้วนะทุกผู้ชมตอนนี้เราจะลงเนินยาวๆแล้วนะครับผม แล้วก็ไป เฮ้ยผมเลี้ยวผิดซอยนี่หว่า โอ้โหมึง มึนอะไรวะเนี่ยไม่ใช่ซอยนี้ โอ้โหนั่นไง เลี้ยวผิดซอย เราได้ขึ้นเนินฟรีซะด้วยโอ้โห ถามว่าไปทางนี้มันก็ได้ไหมได้เหมือนกันครับผมแต่ผมจะไปทางนั้นไง โอ้โหเอาอีกแล้วเนินแค่นี้เอง โอ้โหเนินแค่นี้เองลูกพี่เอ้ย อะไรวะเนี่ย ผมจะได้ไอ้นี้ไหมเนี่ยผมจะได้ตัดหญ้าไหมเนี่ยวันนี้เนี่ยโอ้โห วันนี้เป็นทางรถไฟแบบเก่าๆด้วยนะท่านผู้ชมไม่ใช่ทางรถไฟใหม่นะ เป็นทางรถไฟเก่าด้วย โอเค แม่เราก็เลี้ยวเร็วจังเลย คือถ้าเราลงทางข้างหน้ามันจะไปถึงรางเลยนะครับมันจะไปถึงทางข้ามเลย ถ้าเราไปทางนั้นเราต้องวิ่งย้อนกลับมาอีกนะครับเสียเวลาอีก ผมมองว่ามาทางนี้เร็วกว่าแล้วมันเป็นทางลงเขาด้วยไง กว่าจะมาได้ก็เอาเหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อยจัดเลยนะ ต้องวิ่งขึ้นเขาอีกเนี่ยโอ้โห นี่วิ่งลงเนินยาวๆครับแม่ขากลับเนี่ยผม เหนื่อยไม่รอเลยครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาทำไมถึงเป็นอย่างนี้เอา โอ้โหอะไรวะกว่าผมจะเอา กว่าผมจะมาได้นะเนี่ย เฮ้ยขึ้น กว่าผมจะมาได้โอ้โหคุณต้องปีนเขาอะไรอีกเนี่ย ต้องปีนเขากว่าจะมาถึงโอ้โหแล้วจะมาคว่ำแบบนี้ไม่ได้ โอ้ยพี่จะมาคว่ำแบบนี้ไม่ได้ลูกพี่ขึ้น ขอบคุณครับมีโอกาสจะในละคุณ เดี๋ยวเราพลิกดันคืนนะครับผมโอเคขึ้นละ โอ้โหกว่าผมจะปีนเขามาได้เนี่ยลูกพี่เอ้ย ผมต้องเผชิญโชคกับรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอไซค์เฮ้ย แหม ใจเย็นๆนะครับผมมันสามารถคว่ำได้ ใจเย็นๆนะครับ อันนี้ต้องเบรกนะครับ เพราะว่าโอ้โหขาขึ้นขากลับ ผมเหนื่อยไม่รอเลยท่านผู้ชม นู่นเห็นไหมเห็นรางรถไฟไหม ผมเหนื่อยไม่รอเลยขากลับเนี่ย แหมจริงๆเลยเชียว อ่ะโอเคครับผม ถึงแล้ว เราข้ามคลองไปนะครับ ถ้าไม่มีสะพานแล้วก็แย่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคข้ามหนองไปครับผม เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว แม่ อะไรผมดับเครื่องไปแล้วไม่ใช่เหรอ มันมึนอะไรของมันอ่ะโอเคครับทุกคนนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ มันก็จะหมดเวลาแล้ว <laughs> ก็ผมมองว่าเดี๋ยวเอาเป็นวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผมที่เราจะมาตัดหญ้ากันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมแก้เชือกก่อน เดี๋ยวก็เอารถลงแล้วก็เดี๋ยวจะปิดวิดีโอเลย เนี่ยเห็นไหมรางรกมากๆครับทุกคนนะครับเห็นไหม รกจัดๆเลยเนี่ย แล้วรางเก่าด้วยครับเป็นไม้หมอนนะครับสนิมเฟ้อเลยเนี่ย โหรางเบี้ยวเลยนะท่านผู้ชมแม่ มา มันน่าตัดซะเหลือเกินเนาะ ไปครับรับจ้างตัดหญ้าครับผมรับจ้างตัดหญ้า เดี๋ยวตัดให้ sample ให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไปไง เอ๊ล่อหมดเลยล่อหมดเลยเป็นไงโอ้โห คุณตลบอบโอ้โห คุณยังเยอะ โอเคครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ <laughs> ไป